โดยปางช้างแม่สาเชียงใหม่ก็ได้นำช้าง 10 เชือกด้วยกันนะครับ พร้อมทั้งควานช้างแล้วก็นักท่องเที่ยวครับ ได้มีการลงดำนาปลูกข้าว เพื่อที่จะเป็นอาหารให้ช้างนะครับ ก็ถือเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังใช้มูลของช้างนั้น สามารถที่จะนำมาทำปุ๋ยบำรุงดินกันด้วยนะครับ ที่บริเวณนาข้าวบ้านต้งหลวงตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปางช้างแม่สานำพนักงานควานช้างและก็นักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 50 คนครับ พร้อมกับช้างอีก 10 เชือก ก็ลงย่ำดำนาแล้วก็ปลูกข้าวเหนียวพันสันป่าตองครับ เพื่อที่จะใช้เลี้ยงช้างอย่างน้อยวันละ1กระสอบ โดยข้าวเหนียวนึ่งสุกก็มาเป็นอาหารเสริมร่วมกับกล้วยอ้อยเกลือ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ การปลูกในครั้งนี้ก็เป็นการปลูกวันแม่สิงหาคมเนี่ยนะครับ แล้วก็จะได้เกี่ยววันพ่อในเดือนธันวาคม ก็เป็นการสร้างความรักสร้างความสามัคคีเป็นกิจกรรมดีๆเพื่อช้าง ซึ่งภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดที่ปางช้างแม่สาเนี่ยนะครับ ต้องปิดกิจการชั่วคราว แล้วก็เมื่อรัฐบาลมีการปลดล็อกเฟส 4 จึงกลับมาเปิดให้บริการต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมฟรีนะครับแต่ว่าเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้อุดหนุนซื้ออาหารป้อนช้าง พร้อมกับงดการแสดงช้าง แล้วก็การนั่งบนแหย่งหลังช้าง หันมาปลดโซ่เลี้ยงช้างให้ช้างเดินอย่างเป็นอิสระอยู่ตามธรรมชาติเลยล่ะครับ
ทางด้านของนางอัญชลี กาลมาพิจิตรผู้บริหารปางช้างแม่สาได้บอกว่าการปลูกข้าวครั้งนี้ค่ะยังใช้มูลช้างเป็นมูลดินอินทรีย์บำรุงดินนะคะเพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตด้วยซึ่งปัจจุบันค่ะปางช้างแม่สามีช้างมากถึง76เชือกด้วยกันค่ะซึ่งตอนนี้ก็ใช้หญ้านะคะเป็นอาหารหลักมากถึง15ตันต่อวันด้วยค่ะคุณผู้ชมหรือมากถึงร้อยละ70นะคะรวมถึงช้างก็ยังมีอาหารเสริมค่ะเป็นข้าวเหนียวนึ่งปั้นก้อนใส่เกลือนะคะใส่กล้วยมีอ้อยแล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกร้อยละ30ค่ะฉะนั้นแล้วก็จึงต้องมีการปลูกข้าวเหนียวนะคะเพื่อเป็นการลดต้นทุนและเป็นการเทิดพระเกียรติในวันแม่แห่งชาตินี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ เป็นบรรยากาศที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ช้างแล้วก็คนนะครับ
ค่ะ
ทั้งควานช้างนักท่องเที่ยวนะครับมาช่วยกันในการปลูกข้าวนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เพื่อที่จะเอาไปเป็นอาหารให้กับช้าง
ค่ะ
ก็เพิ่งรู้เนี่ยนะครับว่าช้างก็กินข้าวได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปั้นเป็นก้อนๆนะครับ กินข้าวเหนียว อิ่มท้องดีนะ
ค่ะแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับทางปางช้างแม่สากันด้วยค่ะ